ก็จะมี
สวัสดีครับ
เอกสารชิ้นนี้ไว้ในมือแล้วนะคะ
อีสานบ้านนอนฟองของเราวันนี้นะครับมา
ว่าเราเป็นกลุ่มที่เท่าไหร่เราจะหมุนเวียนกันไปทางไหนนะคะ
เราได้มาเยี่ยมนะครับทุ่งนา นะครับในโรงเรียนนะครับ
ก็จะต้อง
ก็วันนี้เราก็จะเริ่มปักดำนะครับ ปักดำนา ต้นกล้านี่ก็เป็นต้นข้าวพิเศษนะครับ ที่ เราได้มาจากภาคเหนือนะครับ เป็น ข้าวที่ไม่ไวต่อแสงแล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงนะครับ ปลูกบริเวณที่ ไม่ต้องการน้ำนะครับ ต้องการน้ำน้อยหรือไม่ต้องการน้ำเลยนี่ก็สามารถที่ปลูกได้ปักดำได้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านนายกนะครับ เทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลกุดว่านะครับ จะมาทำพิธีแรกนานะครับ แรกนาปลูกข้าว วันนี้ก็ถือว่าจัดให้เป็นฐานให้กับนักเรียนด้วยนะครับ ฐานการเรียนรู้ฐานสุดท้าย ในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ติดตามว่าข้าวของเราจะสวยงามขนาดไหนนะให้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ วันนี้กำลังจะเตรียมการนะครับ ก็ติดตามนะครับ ต่อไปว่าการดำนาปลูกข้าวของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองคณะครูแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับได้ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ด้วย ติดตามต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตาม คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ